เฮ้ยมาแล้วของจริงด้านหน้าด้านหลังออกด้านไหน
พี่มาทางนี้พี่
And it's just before we begun.
ซ้ายนะครับ
I'm done, so done. I'm done with all the games you play. I'm numb.
ฮะ
เหมือนได้ยินเสียงรถตำรวจมา นี่ครับ
บอกกับมันนี่ช่วยยิงตำรวจหน่อย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับ
มันกวนตีนอ่ะ
ช่วยยิงตำรวจด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวน้องผมเอาให้ครับเนี่ย
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
น้องผมมันเอาทั้งสอนอมาละ
อยู่แก๊งไหนถามมันอยู่แก๊งไหนอะ
โอเคครับโอ้โหอย่างจริงอยู่แก๊งไหนครับ
บอกต่อเขาไปเด้
เหมือนตลอจะขี่ฮอมานะ
ฮะ
เหมือนตลอขี่ฮออ่ะ
ปัวละกะ
เขาบอกว่าแก๊งปัวรัดกาพี่
รู้จักไหมครับ
ไม่มี มันมีแก๊งนี้ด้วยเหรอวะ
ไม่มีไม่มีพี่
จำเสียงพี่ไม่ได้ที่ใครมา
แก๊งเราพี่ ใช่ไหม
ข้างนอกอ่ะ
น่าจะใช่
ใช่ใช่ผมเองผมเอง
อ๋อ ฝั่งเราแม่ จริงๆแล้วเราไปเก็บบนหลังคาจะแต่บนหลังคาเรามองไม่เห็นนะ
ถ้าเรามาเก็บตอนเขาปล้นกันในของคิวเลยนะ
ชิลเลยถึงว่า
ตอนนี้ก็ไม่มีใครเขาปล้นแล้วมั้ง
ปล้นแล้วมันได้อะไรอ่ะถ้าเหรียญแก๊งเรามันฟาร์มคราฟได้ก็
มันได้อะไรไม่รู้ครับเหรียญอะไรเหรียญนักปล้นมั้งครับ
เหรียญนักปล้นแล้วเหรียญนักปล้นเอาไปทำอะไรเมื่อก่อนทำแก๊งคือต้องปล้นชนะ
ตอนปล้นได้ใหม่ๆนี่แบบอื้อหือปล้นติดต่อกันอะ
เฮ้ยมาแล้วของจริงด้านหน้าด้านหลังออกด้านไหน
พี่มาทางนี้พี่
ดักรอดักรอด้านหลังดักรอด้านหลังเดี๋ยวพี่เข้าด้านนี้ รอด้านข้างมันไม่กล้าเข้า ฝั่งมันไม่มา ระวังให้ดี
เฮ้ยมาอีกมาเพิ่มแล้วพี่ ตายหนึ่งครับ ตายสอง
แจ๋ว สวย คุมกันไว้คุมกันไว้ต่อ
พอดีเลยครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
แล้วยังไงอ่ะตำรวจขึ้นฟื้นเนี่ยเรายิงต่อได้ไหม
ไม่หนีไม่หนีอยู่นี่แหละเจอกันทุกวัน
รอครับ
ขอบคุณครับ
โทษ
ขอบคุณครับ
โทษทีนะครับเมื่อกี้ผมยิงผมนึกว่าตำรวจโทษทีนะครับ
พี่ชิลเลยรอบเนี้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
แล้วครับคน ตำรวจไปยังพี่
ตายแล้ววะ
ขอบคุณนะครับ ช่วยยิงตำรวจดีกว่า อันนี้อยู่แก๊งไหนกันครับ
อนุบาลหมีน้อยครับพวกผมอะ
ถามจริงๆ อยู่แก๊งไหน
ถ้าพูดเสียงปกตินี่มันจำได้เลยใช่ไหม
ผมซินดาสกะครับ
ผมว่าเสียงพี่จะจำได้ง่ายเลย
แล้ว เดี๋ยวจะพูดยังไงดีวะนะ
ขนาดพี่ดัดเสียงผมยังจำพี่ได้เลย ถ้าคนเข้าไปดู YouTube พี่นะเขาจำได้เลย
หายแล้วเอาไงดีวะ ถ้ามันอะโจทย์เยอะด้วยแต่ถ้ามันโจทย์มันยิงนานแล้วนะ
น่าจะยิงแล้วครับ
ครับอันนี้คือถ้าจะเป็นโจทย์หรืออะไรแล้วแต่คือตอนนี้เราพันธมิตรกันก่อนนะครับเราช่วยรอตำรวจกันก่อน
เออไม่
ไม่มีโจทย์ครับ
ไม่มีโจทย์ครับไม่มีโจทย์
พวกผมไม่มีโจทย์
โอเคครับ
พวกผมไม่มั่วครับ
ครับครับ
มีแต่คำตอบอะครับไม่มีโจทย์เป็นโจทย์ให้ผมทีได้ไหม
อียะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม ขอบคุณมากนะครับ ตกใจตกใจแก๊งผมแก๊งผม
นี่อยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
แก๊งอะไรครับ
ไม่มีโจทย์แน่นะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่ครับไม่มี
เฮ้ยติดใส่ชุดให้มันเห็นเลยใส่ชุดให้เขาเห็นเลย
เพราะผมจะชื่อละ บอกไม่มีก็คือไม่มีครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อยิงที่หัวเลยใช่ไหม
แบล็กไลออนไม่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 ผมดู
นึก
YouTube อยู่พี่
อ๋อ
แก๊งพี่ทำอ่ะอันนี้คนเก่าหรือคนใหม่ครับเนี่ย
ก็ ใหม่ๆบ้างเก่าบ้างรวมๆกันนะครับผม
อ๋อ อันนี้หัวแก๊งพี่ใช่ไหมที่ทำคลิป YouTube อ่ะ
ครับ
อ๋อ ดูอยู่พี่ดูอยู่ อันนี้เขาเริ่มทยอยกลับมาแล้วเหรอพี่
เริ่มครับเริ่ม
อืม
อันนี้อยู่แก๊งไหนกันครับเนี่ยเคยเล่นด้วยกันไหมเคยเจอกันไหม
เจอเรเบลครับ ผมเคยเจอเรเบล
อ๋อ
ไอเจยังไปเรียนอยู่แก๊งนายอยู่เลยครับแก๊งผม
อ๋อเอ้ยแต่อดีตก็คืออดีตตอนนี้ผมเข้ามามันนั่นใหม่แล้วอ่ะมันคือ
เล่นสนุกสนุกเอาครับ
ครับผม อ๋อฮะ
ใครเปิดก็แค่สวนครับ
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
<laughs> คิด คิดเลยว่า
แล้วครับไปรอตำรวจดีกว่าเดี๋ยวผมเก็บไปเรื่อยๆด้วยครับ
ครับผมครับผมเก็บเลยครับเก็บเลยครับ
รอนะครับเขาปล้นอยู่เดี๋ยวก็มา
เก็บเลยครับตำรวจปล้นครับอีกนานอีกนาน
เอ้ยนี่
ตำรวจเลือดมันเท่าไหร่พี่
ฮะ
ตำรวจเลือดเท่าไหร่พี่
ตำรวจเอาตำรวจอยู่มันตายอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ว่าเลือดของตำรวจอะพี่
เหมือนมีคนบอกผมว่าได้ตำรวจมันมี200มั้ง
อ๋อ ตะกี้พี่ก็ยิงช่วยยิงได้ว่าอยู่มุมมันเข้ามาพอดีก็ช่วยแต่ไอ้ฝั่งนั้นมันเข้าใจผิดไง ใส่ชุดแก๊งเลยมันรู้เลยมันจะได้มายิงมั่ว เอาแล้วมันตายแล้วมันไม่เข้ามาแล้วตำรวจเหรอ
มันไปเห
ไปที่ปล้นครับ
ปล้นมันไปปล้น
อ๋อมีคนปล้น
พอดีเลยพี่ ตอนนี้ผมอยากได้พกกลมากเลยอะ
จริงด้วยมันจำได้ไงมันจำเสียงได้มันบอกดูช่องอยู่
นี่แก๊งโจรเราไหมพี่
ไม่ใช่อ่ะเมื่อก่อนนานแล้วช่วง V6 เคยมาเลื้อนใส่กันอยู่เมื่อก่อน V6 ทั้งหมดเกือบทั้งประเทศอ่ะโจทย์แก๊งพี่อ่ะ
อ๋อครับ
โอ้
ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อขอบคุณครับผม40ขาดอีก20แล้วฟาร์มาสกับ AK ไหนแรงกว่ากันอ่ะ
น่าจะฟาร์มาร์นะ
ใช่ไหม
แต่เหมือนฟาร์มาร์มันจะดีดกว่าปะดีดมากเลย
AK มันดีเหรอ
ผมว่าพอๆกันนะครับ
อ๋องั้นพี่ใช้ เอ้ยไม่ใช่ SMG อ่ะ SMG อ่ะ
SMG ไม่เท่าไหร่นะครับ
ไม่แรงอ่ะ AK แรงกว่า
ใช่ ทอมสันเนี่ยนิ่งโคตรๆอะ
อ๋องั้นเอา SMG ไปเอ้ยงั้นเอา AK ดีกว่า
แล้วใครเขามาเกิดตรงนี้เนี่ย
<laughs> สงสัยรีบมีตำรวจผมว่า
ไปต้องรีบเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวเราย้ายเลย
อ่าแล้วแก๊ง DL นี่ โจทย์เราไหมครับ
ไหนแก๊งไหน
แก๊ง DL อ่ะพี่
DL แก๊งพันธมิตร
โอเคครับ
อยู่ไหนเขาอยู่ไหนข้างล่างเหรอ
ไอ้ผมตามใช่ครับ
อ๋อ DLDN พันธมิตร Black Book White Book พันธมิตร
โอเคครับ
ตอนนี้ก็จะมี SMD กับ นนสต็อปสองคนนี้เขาจะเคลียร์กันเขาจะโคกันอยู่
อ๋อครับ
มันเคยมีประวัติแบบว่า
มาครบแล้วพี่ครบยัง
มันเครื่องพี่อยู่ ครบแล้วครบกันยัง
ครบแล้วครับ
ไป
ยังเลยของผมยังเลย
ยังไม่ครบอ่ะ ขาดเท่าไหร่
ผมเหลืออีกห้าอันเหลืออีกห้าอัน เหลืออีกสี่
อันนี้อยู่แก๊งไหนครับเนี่ย ฮัลโหล
ครับ
อยู่แก๊ง
ไม่มีแก๊งครับผม
ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมรบกวนจุดข้างบนหน่อยได้ไหมครับตัวที
อ๋อครับ
แล้วกดจุด อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ต้องไปอยู่ตรงไหน
อ๋อครับครับ
อันนี้คือเดี๋ยวดักยิงตำรวจ คือดักยิงตำรวจกันที่นี่เล่นๆเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมจะไปกันแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับได้ครับครับผมครับ
ครับครับ
ผมไป
เจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ
process ต่อครับผมเดี๋ยววันไหนว่างๆเข้ามาดักยิงด้วยครับ
ได้ครับเจอกันครับผม
ได้ได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
Few moments later.
ไม่ ถ้าผมขับอะไม่วาร์ปถ้านั่งอะวาร์ป
นี่เหรอ
ใช่มันเป็นทุกคนเป็นทุกคนแบบเนี้ย
มันเป็นทุกคนเวลาใครขับกันแล้วแต่เป็นทุกคนสมมติเองขับพี่ก็
ใช่
warp เวลาพี่ขับเองก็
อ๋อ
warp มันต้องขับเองไง
แต่ตอนนี้ไม่วาร์ปแล้ว
เอาลงใส่หมวกได้ครับผม ปืนด้วยปืนออกมาเลย โคตรเสียวอ่ะตำรวจแม่งชอบมาเปิดหวอใกล้ๆ
ใช่เหมือนวันนั้นเนาะ
มันเวิร์ดหวอปุ๊บแม่งโผล่ปั๊บ
วันนั้น
มันต้องเปิดมาแต่ไกล มันก็จะได้ยิงบ้าง
กว่าจะได้ชิ้นส่วนอาวุธครบเนาะ นั่น
ส่วนอาวุธผมมีสามอันแล้ว
ผมมีแค่สองอัน
แต่ก่อนผมทำบ่อย
ผมอยากได้ปืนพกกลอะ เอาไว้ยิงบนรถนะเสียดายเนาะตำรวจเห็นมันยึดหมดอะ
อยากโดนใส่กุญแจมือครับเขาว่า
เราถ่ายบ้างไหม
มันไม่เอาพี่ เขาโพสต์ยังไงอะโพสต์ในทวิตนะครับพี่
ก็คัดลอกครับคัดลอกรูปภาพอะแต่สมมติเราเอารูปลงไปดิสส่งไปในแชทรูปภาพแก๊งเราก่อนก็ได้แล้วก็คัดลอกลิงก์แล้วก็เอาลิงก์อะลิงก์รูปภาพเราอะไปใส่ในทวิตโทรศัพท์ในโทรศัพท์มือถือเราอะ
อ๋อ อ๋อครับ
ไปใส่ในทวิต